ผ่านมรสุมอดีตสามีมีชู้นางเอกดังหอบลูกไปเริ่มชีวิตใหม่ที่ฝรั่งเศส หลังชีวิตคู่กับสามีนักแสดงมาซาฮิโร่ ฮิกาชิเดะต้องพังทลายลงเพราะพฤติกรรมมากรักแอบคบชู้ของฝ่ายชาย หลังหย่าขาดกันเป็นที่เรียบร้อย นางเอกสาวคนดังวาตานาเบะแอนก็ตัดสินใจ move on ขอพาลูกๆทั้งสามคนและ น้องหมาอีกหนึ่งตัวไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ฝรั่งเศส โดยแอนเผยผ่านช่อง YouTube ว่าการไปครั้งนี้จะไม่ใช่ไปไปกลับกลับระหว่างฝรั่งเศสและญี่ปุ่นแต่จะเหมือนมีบ้าน สองหลังโดยเฉพาะเธออยากให้เด็กๆได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตในใจเธอสี่ส่วนรู้สึกกังวลแต่อีกหก ส่วนรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าว่าเด็กๆจะเติบโตมาอย่างสนุกสนานแค่ไหน ทางด้านคุณพ่อของแอนซึ่งเป็นนักแสดงในตำนานของญี่ปุ่นอย่างวาตานาเบะเคนก็ให้กำลังใจลูกสาว และบอกว่าดีแล้วมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีและควรไปในตอนที่ยังมีแรงอยู่